คุณผู้ฟังครับ ในหนังสือ Kiss That Frog จูบกบตัวนั้นซะ กล่าวว่า ในทุกชีวิตของคนเราต่างมีกบตัวหนึ่ง อยู่ในบึงแห่งห้องหัวใจ มันไม่ใช่กบสีเขียวที่กระโดดได้จริงๆ แต่กบตัวนั้นคือตัวแทนของสิ่งที่เราเกลียด สิ่งที่เรากลัว หรือสิ่งที่เราพยายามหลีกหนีมัน ซึ่งอาจจะเป็นปมในใจอดีตที่ยังไม่ได้เยียวยา ความรู้สึกด้อยค่า ความล้มเหลว หรือแม้แต่เส้นทางที่ท้าทาย อาหารสมองกับ The BookTeller ตอนนี้ครับ เราจะคุยกันถึง 6 ขั้นตอนสำคัญที่จะช่วยให้เรานั้นมองกบในใจของเรา ไม่ใช่ด้วยความรังเกียจหนีหน้าไม่อยากเข้าใกล้มัน แต่จะช่วยให้เรานั้นมองมันด้วยความเข้าใจ เพราะบางทีสิ่งที่เรากลัวที่จะเผชิญหน้ากับมันที่สุด อาจจะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นก็เป็นได้ 6 ขั้นตอนสำคัญที่ช่วยให้เรานั้นมองกบในใจของเราใหม่ เริ่มที่ขั้นตอนแรกครับก็คือเผชิญหน้ากับกบตัวนั้น ไบรอัน เทซี่ผู้เขียนครับเปิดบทแรกของหนังสือเล่มนี้ด้วยแนวคิดที่ว่า กบที่เราหนีมาตลอดชีวิต ไม่ได้อยู่ภายนอกของเราเลย แต่มันอยู่ในใจของเราเอง อยู่ในเสียงเล็กๆที่คอยบอกกับตัวเองว่า เราดีไม่พอ เราไม่มีค่า เราคงทำไม่ได้หรอก เรามันไม่เอาไหนหรอก หรืออาจจะอยู่ในความทรงจำเก่าๆ เรื่องลบๆที่ผิดพลาด ที่เรายังไม่ให้อภัยตัวเองเสียที เขาเขียนไว้ว่า ก่อนที่คุณจะเปลี่ยนชีวิตของตัวเองได้ คุณต้องมีความกล้าที่จะรู้ก่อนว่ากบของคุณคืออะไร การเผชิญหน้ากับกบตัวนั้นครับ จึงคือการกล้ามองเข้าไปในจิตใจของตัวเอง โดยไม่หลีกหนีมันอีกต่อไป เผชิญหน้าและมองมันว่าอะไรคือสิ่งที่เรายังไม่ยอมรับ หรือยังรู้สึกกลัวมัน เช่น มันอาจจะเป็นความผิดพลาดในอดีตของเรา ความสัมพันธ์ที่เคยเจ็บปวด หรือคำพูดที่ใครบางคนเคยทำให้เรารู้สึกด้อยค่า สิ่งเหล่านี้ครับ เรามักเก็บมันไว้จนกลายเป็นพิษที่ทำลายความมั่นใจของเราอย่างเงียบๆ เมื่อเรากล้าที่จะมองกบตัวนั้น ตัวที่คอยบ่อนทำลายเรา มันก็หมายถึงการที่เรายอมรับสิ่งที่เราเคยเกลียด เคยกลัว หรือส่วนที่เราอยากหลีกหนีที่สุดในตัวเอง การเผชิญหน้าจึงคือจุดเริ่มต้นของการเยียวยา มันไม่ใช่เพื่อตัดสิน แต่เพื่อเข้าใจ เมื่อเราเข้าใจครับ เราก็จะสามารถแก้ไขมันได้ เพราะกบทุกตัวในใจของเราต่างรอวันที่เราจะไปจูบมันอย่างเต็มใจ เพื่อให้เราได้มีชีวิตใหม่ที่เราสมควรได้รับสักที ต่อมาขั้นตอนที่2ครับ ระบุปัจจัยที่ทำให้เรากลัว ผู้เขียนอธิบายว่าความกลัวคือกบที่พรางตัวเก่งที่สุดในใจมนุษย์ เพราะมันไม่ได้มาในรูปแบบของความสยดสยองที่ชัดเจน แต่ซ่อนอยู่ในความรู้สึกเล็กๆ เช่น ความลังเล ความไม่มั่นใจ ความรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า หรือความกังวลว่าจะทำให้คนอื่นผิดหวัง เขาเขียนไว้ว่ากบส่วนใหญ่ในชีวิตของเราคือความกลัวที่เราเรียนรู้มาจากอดีต ซึ่งตอนนี้มันไม่ได้ช่วยอะไรเราอีกต่อไปแล้ว กบที่เรากลัวบางครั้งมันอาจจะอยู่ในวัยเด็กของเรา เราอาจจะเคยถูกตำหนิเมื่อทำผิด เคยถูกเปรียบเทียบ เคยถูกละเลย หรือถูกบอกซ้ำๆว่าเราเป็นแบบนั้น เราเป็นแบบนี้ เราห่วยแตก เราแย่เหลือเกิน จนกลายเป็นโปรแกรมที่ฝังอยู่ในใจ เมื่อเติบโตขึ้นครับ โปรแกรมนั้นก็ทำให้เรากลัวที่จะล้มเหลว กลัวที่จะถูกปฏิเสธ กลัวไม่เป็นที่ยอมรับ สิ่งเหล่านี้คือข้อจำกัดที่เราเรียนรู้มา การระบุปัจจัยที่ทำให้เรากลัว จึงไม่ใช่แค่การบอกว่า ฉันกลัวความล้มเหลว หรือฉันกลัวโดนปฏิเสธนี่เอง แต่มันคือการขุดลึกลงไปในใจ และถามตัวเองว่า ฉันเริ่มกลัวตั้งแต่เมื่อไหร่ ใครเป็นคนสอนให้เรากลัว คำพูดไหนที่ฝังอยู่ในใจเราจนถึงทุกวันนี้ เมื่อเราระบุแหล่งที่มาของความกลัวได้ครับ เราก็จะเริ่มแยกออกว่ามันเป็นเพียงเรื่องเก่าที่ไม่มีอำนาจเหนือเราอีกต่อไป และนั่นแหละครับ คือก้าวแรกของอิสรภาพทางใจ ลองนึกภาพเหมือนตอนที่เราเปิดไฟในห้องนอนที่มืดมิดเนี่ยนะครับ ที่เราเคยคิดว่ามันมีผียืนมองเราอยู่ตรงมุมห้อง แต่พอเปิดไฟขึ้นมาเรากลับเห็นว่ามันก็แค่กองเสื้อผ้าเก่าๆ หรือเงาของตัวเราเองเท่านั้น การระบุปัจจัยแห่งความกลัวก็เช่นเดียวกัน เมื่อเรากล้ามองสิ่งที่เรากลัวด้วยสติ มันก็จะหมดพิษสง และแทนที่ด้วยความเข้าใจ ซึ่งเป็นพลังที่สงบและทรงอานุภาพที่สุด และเมื่อเรารู้จักมันดีพอ เราก็จะไม่กลัวมันอีกต่อไป ต่อมาขั้นตอนที่3ครับ ยืดอกรับผิดชอบ ในหนังสือบอกว่ากบตัวที่สำคัญที่ขวางเราไว้ไม่แพ้กันก็คือนิสัยการโทษผู้อื่น บางคนพอรู้สึกว่าชีวิตนั้นไม่เป็นตามที่ตัวเองต้องการเลย ก็จะโทษคนอื่นไว้ก่อนใช่ไหมจ๊ะ บางคนโทษพ่อแม่ โทษอดีต โทษเจ้านาย โทษโชคชะตา โทษหวยงวดที่แล้ว หรือโทษแม้แต่ระบบของสังคม ในมุมมองของผู้เขียนการกล่าวโทษนั้นมีพิษร้ายกว่าที่เราคิดครับ เพราะทุกครั้งที่เราชี้นิ้วออกไปโทษคนอื่น เรากำลังบอกตัวเองว่าตัวฉันไม่มีอำนาจในการสร้างชีวิตของตัวเอง เรากำลังยกชีวิตให้กับสิ่งภายนอก แล้วตัวเราก็เล่นบทเหยื่อโดยไม่รู้ตัว เขาเขียนไว้ว่า คุณไม่มีทางจูบกบของคุณได้ ถ้าคุณยังมัวแต่โทษคนอื่นที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของคุณ การยืดอกรับผิดชอบครับ จึงหมายถึงการหยุดหนีและยอมรับความจริงของสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้ว ความรับผิดชอบไม่ใช่การโทษตัวเอง แต่มันคือการเป็นเจ้าของชีวิตตัวเอง เมื่อเรารู้สึกว่าเราเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองได้ เราก็จะเลิกถามว่าทำไมสิ่งนี้ต้องเกิดขึ้นกับฉัน เลิกงอแงว่าทำไมต้องเป็นฉันเนี่ย ทำไมฉันถึงโชคร้ายแบบนี้ แล้วเราจะเปลี่ยนชุดความคิดแล้วเริ่มถามตัวเองว่าฉันจะทำอะไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ได้บ้าง คำถามนี้แหละครับที่จะเปลี่ยนพลังชีวิตของเราทันทีมันเปลี่ยนจากความสิ้นหวังไปสู่การลงมือเปลี่ยนแปลง เพราะทุกครั้งที่เราเลือกที่จะรับผิดชอบชีวิตของตัวเองเราก็ได้ก้าวออกจากโลกของเหยื่อและเข้าสู่โลกของผู้นำชีวิต เราจะเติบโตทางจิตใจทุกครั้งที่หยุดหาข้ออ้าง ลองเริ่มจากเรื่องเล็กๆก็ได้ครับเช่นหยุดโทษเวลาว่ามีไม่พอแล้วจัดการมันให้ดีขึ้นหยุดโทษโชคชะตาว่ามันไม่ดีแล้วสร้างโอกาสด้วยมือของเราเองหยุดโทษอดีตที่เคยผ่านแล้วใช้มันเป็นบทเรียนชีวิต เพราะตั้งแต่วินาทีที่เราตัดสินใจรับผิดชอบชีวิตอย่างเต็มที่ชีวิตของเราก็จะเริ่มเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ต่อมาขั้นตอนที่ 4 จากหนังสือจูบกบตัวนั้นซะก็คือมองปัญหาแบบผู้ใหญ่ที่เติบโต ในชีวิตของเรากบหลายตัวไม่ได้เกิดจากความล้มเหลวแบบใหญ่โตเสมอไปใช่ไหมครับแต่มักเกิดจากสิ่งเล็กๆที่ไม่เป็นตามแผนการของเราเช่นสถานการณ์ที่เราคิดว่ามันไม่ควรเกิดขึ้นเลยแต่มันก็เกิดขึ้นแล้วนะสิ ในหนังสือผู้เขียนเตือนเราว่าทุกสิ่งในชีวิตไม่ว่าจะดีหรือร้ายอย่างไรล้วนซ่อนของขวัญไว้อย่างแนบเนียนเมื่อเรามองปัญหาผ่านสายตาแห่งความกลัวเราก็จะเห็นแต่มุมมืดแต่เมื่อเรามองผ่านสายตาแห่งการเรียนรู้เราก็จะเริ่มเห็นสิ่งดีๆที่ซ่อนอยู่ในนั้นเสมอ เช่นการถูกปฏิเสธอาจสอนให้เราเห็นคุณค่าของตัวเองการล้มเหลวอาจจะพาเราไปพบเส้นทางใหม่ที่เหมาะกว่าหรือแม้แต่ความเจ็บปวดในอดีตก็อาจจะเป็นบทเรียนที่ทำให้เรานั้นมีหัวใจที่เข้าใจผู้อื่นมากขึ้น การมองปัญหาแบบผู้ใหญ่ที่เติบโตครับไม่ได้เป็นเพียงการคิดบวกแต่เป็นการฝึกสมองให้หามุมที่สร้างสรรค์แทนที่จะหมกมุ่นกับความสูญเสียและเมื่อเราทำบ่อยมากขึ้นสมองของเราจะค่อยๆปรับตัวจากคนที่มองเห็นปัญหาในทุกโอกาสจะกลายเป็นคนที่มองเห็นโอกาสในทุกปัญหา ซึ่งในเรื่องนี้ครับผมชอบประโยคหนึ่งที่ผู้เขียนบอกก็คือจิตใจของเราก็เหมือนกับกล้องถ่ายรูปมันจะชัดเจนตรงจุดที่เราโฟกัสดังนั้นจงเลือกโฟกัสในสิ่งที่ทำให้เรานั้นเข้มแข็งมากขึ้น ต่อมาขั้นตอนที่ 5 ครับ เปลี่ยนคำพูดเปลี่ยนชีวิต ทุกคำที่เราพูดออกไปไม่ว่าจะเป็นพูดต่อผู้อื่นหรือกับตัวเองล้วนสะท้อนถึงสิ่งที่เราเชื่อและจะกลายเป็นความจริงในที่สุด ผู้เขียนชี้เห็นว่ากบจำนวนมากในชีวิตของเราไม่ได้มาจากสิ่งภายนอกเลยแต่มาจากเสียงภายในของเราคำพูดที่เราบอกตัวเองซ้ำๆทุกๆวันเช่นฉันทำไม่ได้ฉันไม่เอาไหนฉันเก่งไม่พอฉันไม่มีทางเปลี่ยนได้หรอกฉันไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวอะไรฉันเป็นคนล้มเหลว หากอยากเปลี่ยนชีวิตของเราให้ดีขึ้นครับก็อย่าลืมเปลี่ยนคำพูดที่มีต่อตนเองด้วย เพราะทุกคำพูดที่เราพูดกับตัวเองจะถูกสมองรับฟังและสมองจะเชื่อในสิ่งที่เราได้ยินซ้ำๆไม่ว่ามันจะจริงหรือไม่ก็ตาม และหลังจากนั้นครับสมองก็จะเริ่มหาหลักฐานมายืนยันให้คำพูดนั้นเป็นความจริง ดังนั้นครับอย่าประมาทคำพูดที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเช่นการบ่นการด่าตัวเองหรือการด้อยค่าตัวเองเพราะนั่นเท่ากับการเชิญกบนิสัยเสียเข้ามาอยู่ในหัวใจของเราโดยไม่รู้ตัวเมื่อคำพูดของเราเปลี่ยนไปความคุ้นชินเดิมๆก็เริ่มเปลี่ยนไปแล้วความคิดของเราก็จะเปลี่ยน และเมื่อความคิดเปลี่ยนการกระทำและชีวิตของเราก็จะเปลี่ยนตามไปด้วย และขั้นตอนที่ 6 ของตอนนี้ครับ ฝึกฝนตนเอง หลังจากที่เราได้จูบกบด้วยการทำความเข้าใจและเปลี่ยนมุมมองใน 5 ขั้นตอนแรกแล้วขั้นตอนนี้ก็คือหัวใจของการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนผู้เขียนเน้นย้ำว่าการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงไม่ได้เกิดขึ้นจากการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่เพียงครั้งเดียวแต่เกิดจากการฝึกฝนวินัยเล็กๆในทุกๆวันจนกลายเป็นตัวตนใหม่ของเราโดยอัตโนมัติ การฝึกฝนตนเองในบริบทนี้ครับคือการลงมือทำสิ่งที่เราพูดกันมาอย่างต่อเนื่องเช่นฝึกเผชิญหน้ากับความกลัวอย่างสม่ำเสมอเมื่อไรก็ตามที่เสียงเล็กๆในหัวของเราดังขึ้นว่าเราทำไม่ได้หรอกเราไม่เอาไหนหรอกเราไม่มีฝีมือหรอกให้เราฝึกที่จะก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวเสมอทำในสิ่งที่เรากลัววันละเล็กวันละน้อยเพื่อบอกสมองว่าเราคือผู้ควบคุมชีวิตของตัวเองไม่ใช่ความกลัว หรืออาจจะเป็นการฝึกรับผิดชอบในทุกการกระทำในแต่ละวันให้เรามองหาโอกาสที่จะเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองแทนที่จะบ่นหรือหาข้ออ้างให้ถามตัวเองว่าฉันจะทำอะไรกับเรื่องนี้ได้บ้างการฝึกตั้งคำถามนี้ครับจะสร้างนิสัยของคนที่เป็นผู้นำชีวิต หรืออาจจะเป็นการฝึกมองปัญหาแบบผู้ใหญ่ที่เติบโตเมื่อเราเจอสถานการณ์แย่ๆให้เราฝึกหาบทเรียนหรือหาข้อดีจากมัน หรืออาจจะเป็นการฝึกใช้คำพูดเชิงบวกกับตัวเองสร้างเสียงที่เป็นพลังบวกให้ดังกว่าเสียงที่เป็นพลังลบที่คอยทำลายล้างเรา ทุกครั้งครับที่เราเลือกที่จะฝึกฝนเรากำลังส่งข้อความถึงจิตใต้สำนึกว่าฉันกำลังสร้างชีวิตใหม่และฉันจริงจังกับมัน และเมื่อเราทำซ้ำๆมากพอครับวันหนึ่งเราจะตื่นขึ้นมาและพบว่ากบที่เคยน่าเกลียดน่ากลัวในชีวิตมันไม่ได้หายไปไหนแต่มันได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของพลังในตัวเรา และความคิดลบที่เคยครอบงำก็จะกลายเป็นเพียงเสียงกระซิบเบาๆที่ไม่มีอำนาจเหนือเราอีกต่อไป เพราะสุดท้ายแล้วอิสรภาพที่แท้จริงไม่ได้มาจากการไม่มีกบตัวร้ายในชีวิตแต่มาจากการฝึกฝนตนเองให้อยู่เหนือมันได้เสมอ ก็ลองนำ6ขั้นตอนสำคัญในตอนนี้ไปปรับใช้ดูนะครับ 1. เผชิญหน้ากับกบตัวนั้น กล้าสบตากับความกลัวและความเชื่อเชิงลบที่อยู่ในใจ แทนที่จะหลีกหนีเพื่อเริ่มต้นทำความเข้าใจและเยียวยา 2. ระบุปัจจัยที่ทำให้เรากลัว ค้นหาต้นตอที่แท้จริงของความกลัว เพื่อให้รู้ว่ามันไม่มีอำนาจเหนือเราในปัจจุบัน 3. ยืดอกรับผิดชอบชีวิต หยุดโทษสิ่งภายนอก และยอมรับอย่างเต็มที่ว่าเราคือผู้รับผิดชอบชีวิตของตัวเอง 4. มองปัญหาแบบผู้ใหญ่ที่เติบโต ฝึกมองหาบทเรียนหรือของขวัญที่ซ่อนอยู่ในทุกปัญหาและทุกอุปสรรค 5. เปลี่ยนคำพูดเปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนคำพูดที่ใช้กับตัวเองในทุกวันจากเชิงลบที่บั่นทอนเป็นเชิงบวกที่สร้างสรรค์ และ 6. คอยฝึกฝนตัวเองอย่างสม่ำเสมอ นำทั้ง 5 ข้อที่กล่าวไปนั้นมาลงมือทำซ้ำๆอย่างมีวินัย จนกลายเป็นการกระทำและตัวตนใหม่ที่แข็งแรงขึ้นนะครับ หวังว่าตอนนี้ครับจะเป็นประโยชน์ดีๆให้กับคุณฟังได้นำไปปรับใช้และจูบกบตัวร้ายในชีวิตนะจ๊ะ ขอบคุณที่ติดตาม The BookTeller นะครับถ้าชอบสาระดีๆในอารมณ์สบายๆจากหนังสือน่าอ่านแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดเลิฟกันเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และถ้าคุณคือคนที่รักและชอบการพัฒนาตัวเอง เราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ